เดี๋ยวมาดูโมเจ้าวันนี้นะวันเจ้าจะนะลูกเอา
อ๋อดุงเลยนะ
ดูขมันดูกุย กังกับบุสุกลายกับบุสุกูไอ้บ้านมุงน้องยาว
วันมุนองยาว
ครับ
จีน่ะ
มะตัวนะตัวรัว เดินลิงแถวอันนี้ตา
เจ้าบ้านเชยจรอดโอ้ยสมเบิมเลย
เนี่ย
นี่
อาจจะสบายยั่วบ่
เต็มยั่วเต็มจังบ้านเต
อ๋อ
ว่าวกล้วยกับบ้านว่าวขแม่กับบืน
บืนตังอ้อ
ว่าวเล่า
ครับได้อยู่
ว่าวเล่าก็ว่าวได้
ครับ
ว่าวกล้วยกับบืน
บืน
ว่าวขแม่กับบืน
บืน
ว่าวไทยบืน
บืน
ว้า
เราเอาเคยเคยขึ้นแต่นครวัดนครธมประเทศกัมพูชา
เต้มเคยเคยดิ
แล้วพ่อตะบองสีโสพจน์ล่ะ
มันเคยเคยนี่เคยแต่ภาษาปรางกูเนี่ยเจ้าเคยเคยให้โยมเคยเคยให้
เคยเคย
เคยให้
เคย
อ๋อ
นัวเมืองเสมาตำรวจบุรีรัมย์แสดงนั่งร่วมกับ อากุยชาวเจียดกัมพูชาเจียดไอ้เขมรอ่ะ อาบุรีรัมย์น่ะเคยเด้งแต่อาตำรวจ
กัมพูชีจีนะกัมพูชีเนาะกัมพูชีกัมพูชีจีนะ
คือไอ้ตัวสมัยแต่ปีเดิมก็ไอ้หัวหน้าพรรคขมุนขมินแดงก็ไอ้คุณพ่อพรพ่อโสรสารลาลูกตาลูก
อ๋อเดี๋ยวว่าแต่เดี๋ยวว่าแต่เฮียนนะ
หัวหน้าขมิ้นแดง
อ๋อนี่หัวหน้าเขมรแดง
โดย
โอ้
พรพ่อโสรสารน่ะลูกบางเด้งเด้
อ๋อหัวหน้าเขมรคอม
ครับ
มีเขมรคอม
เดินตามล่าขมิ้นขาว
เจ้าเจ้าสเกลเจ้าเจ้าสเกลปอนปดอ่ะพรพดอ่ะ
พวกละพวกละ
สเกลโปตีน
โซโลสาชาวรัสเซียชาวโซเวียต
อ๋อ
อืม
เฮงสำริน
แห่งสำริง
เฮงสเกล
พัน
อ๋อเขียวสัมพันธ์
นรมสีหนุ
อ๋อสเกลสไลเชียนุที
นครวัดนครธม
โอ้สเกลสไลเอาสายตาที
อ๋อน้องพวกกาม
โอ้มันธรรมดาเต้นี่
ทำได้อย่างน้อเคยขึ้น โอ้
ขณะนี้กำลังสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องนครวัดนครธมอยู่นะครับ
บอกเขาย่อมยังแน่เหรอ
อืม
ก็ไอ้สมัยแต่มันโดนปานไหนโดนยันว่าข้าราชการเมืองไทยนี่ศาสนาสุขอำเภอข้าราชการอำเภอบางกูนี่
หูเบิดเลย
โหหมดแล้วแต่ว่าพอดีตอนนั้นเขาวันนี้มันพระคุณเจ้ามาคุยให้มาพูดให้ญาติโยมฟัง มันเป็นข้าราชการเดี๋ยวอาลูกเอา
ไทยเจ้ายูทูบอะ
อ่าข้าราชการอำเภอบางกูเองเนี่ยนะ
บ่
โดย
เออเจ้านี่เจ้า
มามา
เด้เด้หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าเจ้าเนี่ยหน้าวอประสาทนี่
อันนี้สมเด็จรามัน
สมเด็จรามัน
สมเด็จรามันลำดับที่สิบ
ลำดับที่สิบ
อายุสามพันปี
สามพันปี
สามพันปี
ไอ้ชั่วประสาทเว้ย
ปราสาทโซโก
ปราสาทโบโก
เอ็ม
ปราสาทโบโก
โบโกคอมเมนต์ตั้งไปกี้
อ๋อ
คืออย่างแน่
อืม
อ่า พื้นที่แถวนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ของชาวขอม ชาวเขมร
ชาวขอม ชาวเขมร
ครับ
เจ้าคือเว้ากวยซั่น
เว้ากวยก็ได้ เว้าไทยก็ดี เว้าลาวก็ได้
อ๋อ
เว้าภาษาไอ้ได้อังกฤษ
อ๋อ ภาษา
แต่ครับ
อ๋อ พูดภาษา พูดภาษาอังกฤษได้ด้วย
อ่า
อ๋อ you
yes,
อ๋อ you where come from?
อ่า อ่า you where come from คือ I am
I am มือตึบ
I am come from จะพูดยังมาดูภาษา
No, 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 no. Speak English. You you where come from? Where come from?
I come from มาจากบ้านม่วงเนื้อครับ
บ้านม่วงเนื้อ
เมืองกางกระบง สุขลาย
สุขลาย
ครับ
What is your name?
I am Mister ยัง ทองกำครับ
Mister ยัง
Mister ยัง
Mister ยัง ทองกำ
ครับ
Yeah.
Yeah.
Wow.
See you again แปลว่าโอกาสหน้า พบกันใหม่
อ๋อ see you again.
อ่า ไม่ ไม่ไพบาทบ่ โยมอมันได้เนาะ
มาให้เมียน
อ๋อ ตะรัวซี ปราสาทอย่างนี้ อ่า นครวัดนครธม ธมเนี่ย บอกกันโยม
แล้วปราสาทหลังนี้เนี่ยสร้างมากี่ปีแล้วเนี่ย
ประมาณ สามพัน ปีแล้ว
สามพัน ปีแล้ว ชื่อปราสาทอะไร
ชื่อปราสาทหิน
เหตุปราสาทหิน
ประเทศไทย
ประเทศไทย
ครับ
มิสเตอร์ยัง
มิสเตอร์ยัง
มิสเตอร์ยังนี่คือเป็น
แต่แต่ประวัติและความเป็นมาเนี่ย ไอ้สมัยแต่ก่อนเนี่ย สมัยสมเด็จ <coughs> สมเด็จโรมันลำดับที่ สิบเนี่ย
สม สมเด็จโรมันลำดับที่ สิบ
รามัน
รามัน
ครับ
ที่ สิบ
ที่ สิบ
โอ้ ชัดเจน
สามพัน ปี
สามพัน ปี แล้วไปเอาหินนี้มาจากไหน
พุทธศาสตร์
บ่ อันไปเอาหินนี้มาจากไหน
โอ้ ยังบ่เด้ง
อ้าว แล้วอีก
แถวนี้ฮะ
อ่า
เนาะ กางกระบงสุกเองฮะ กางกระบงสุกเนี่ยฮะ เนาะ บางจำเตี้ย กางกระบงสุกลง
อืม
โดย
โดย
กางกระบงสุกลงเด้งเต้
និយាយគួយគួយនោះមកធ្លាក់លាវដោយ
នោះ មនុស្សអាសុកលងណៅក៏
វ៉ាវគួយក៏វ៉ាវគួយ វ៉ាវឡាវក៏វ៉ាវឡាវ មកវ៉ាវឡាវវ៉ាវគួយผสมกันประละลาย
โอ้ อ่า លោកអាចจะ อ่า ยังพูดภาษาไทยหรือภาษาเหลียว
เอาภาษาเขมร
ภาษาเขมร
ภาษาเขมร
เขมรก็น้อยนะ ก็คือสมัยตอนนั้นก็เชิญข้าราชการมา មានតែข้าราชการอำเภอบางกู ไอ้มาพระคุณเจ้าก็คุยเว้าซื่อ อันแม่
វ៉ាវบุญนะ เอา វ៉ាវบุญนะ
อ๋อ ว่าโคราชก็โต้ย อ่า เนาะ อยุธยาก็โต้ย โต้ย อย่างนั้นมันเด้งลึงเด้งลาวเลย
โอ้
ความเชื่อนครวัดนครธมเนี่ย ธมกว่าเมืองโคราชทน แล้วก็อยุธยา
สรุปให้ចាញ់ Mister ยังទាំងអស់
ครับ
អូ ចាញ់ Mister ยังមែនណា
ครับ ครับ
ដេញមែន
เด้ง เด้งទាំងអស់
ដេញជាច្បាស់เลย
เด้ง
แสดงថាកើតหัวหน้าឃុំនេះត្រេះមែនណា
តែខាងมัน มันก็ไอ้คือผู้ช่วยตัวรัว อันนู้นอันนี้คืออย่างนั้น
ចុះមិញដើរร้องเพลงអុយមិញ ដើរร้องเพลงមិញ
ร้องเพลงก็ร้องเพลงของมัน ร้องเพลง
ร้องเพลงគួយស្ដាប់ទេមក
เด้ ស្ដាប់ได้ แต่ว่ามันต้องลง
ร้องเพลงគួយស្ដាប់ទេ
โอ้ย អានោះเมืองสุรินทร์หาเด้งว่ะ
อืม
เออ มาเด้งเธอโอ้ย
เว้ากวยบืน
ว่าบืน
เว้าขแมบืน
บืน
เว้าลาวได้
ได้
พูดไทยก็ได้
ได้
แล้วเป็นคนที่ไหน
กัมพูชา
อ้าว เจ้ากัมพูชาเจ้าเจริญประสาทเลย
ว่าไม่เอาคำมันงับตั้งเอามาตั้งเล่าให้เราเอาเว้ย
เจ้ากุยกัมพูชาโนตรากุย
แต่ก็ภาษานัวเอา ข้าก็บุกไอ้ช่องจอมช่องไอ้อา คือกับเอาเอามากับเจอสุรแล้วช่องจอมเลยเรา
อ๋อกุย
ว่า
กุยกำปงบี
ก็ว่าเนี่ยอ่าบอกมึงกูกันก็ มึงกูกันก็เป็นวิกฤตในไทยกัมพูชาก็ ถ้าพลาทองของกระบอกตรงกันนัวดอลลาร์ช่องสงามถ้าเบซ่าไอซีของตาล
โอเค
ได้ ช่องสงามอันลองเวงจอดวนไม่ใช่
อัพเดี๋ยวเดี๋ยว เออ Please you speak English.
Yes.
Please you speak English.
Yes, yes, speak English. I am come from, I am come from
Speak English. โอ้ยยายเตือนแต่ยายแต่เอง
อย่ามันเตือนจะยังไง
โอ้ยยายก็สร้างคริสตราสร้างปราสาทนี่
เอาภาษาภาษาคือไอ้ วารมวรมัน
อืม
สมเด็จกับเจียว
อืม เอาจ้อชบสัมภาษณ์หัวหน้าไปได้ครับจ้อหยุดสัมภาษณ์หัวหน้าแค่นี้ก่อนเดินชมปราสาทก่อนอ่า โอ้วันนี้มาเจอหัวหน้าผู้เชี่ยวชาญด้านปราสาทขอมโดยเฉพาะ แล้วก็เชี่ยวชาญมากเรื่องอิฐหินปูนทรายไม่น่าเชื่อว่านักปราชญ์จะมาอยู่กลางป่าอย่างนี้นะครับ เป็นความชัดเจนที่แน่นอนมากครับว่าบางครั้งผู้รู้ไม่จำเป็นต้องอยู่ในเมืองในมหาวิทยาลัย แต่อยู่ในป่าในไพรเห็นไหมมาดเท่ๆ
เอา
อ่า
ธรรมาจบปริญญาตรีมหาวิทยาลัยกำพงจังหวัดพุกามประเทศกัมพูชา
โอ้ จบปริญญาตรี มหาวิทยาลัย พุกามกัมพูชาที่นะ อันนี้คือปราสาทหิน ปรางกูนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอปรางกูจังหวัดศรีสะเกษ ส่วนแกะทับหลังนั้นเป็นของใหม่นะครับนี่คือของเก่า สวยงามนะครับ ใครผ่านมาอำเภอปรางกูเข้ามาแวะชมได้นะครับ ขอยุติการถ่ายทอดสดเพียงแค่นี้ครับ
แต่ผู้นำคืออย่างที่ว่าเกี่ยวสำคัญ